ปลาม้าครับของดีเขื่อนกระเสียว ปลาม้าตัวที่สองครับ ปลาม้ามาอีกแล้วครับ ตัวนี้ไซส์สวยครับผม ปลาม้ามาอีกแล้วครับ นี่ครับ ไซส์ที่สวยครับ ข้างหน้าไปปลากายมาแล้วนะครับปลากายมาแล้ว โอ้โหสองตัวติดเลยครับปลากายนะครับ นี่ครับ นี่ หลุดโชว์ครับผม เป็นไงบ้างครับตะกี้หลุดโชว์ครับผมนี่มาดูตัวต่อไปครับ จะหลุดโชว์ไหมครับ นี่ครับตอนนี้ไม่หลุดแล้วครับ จับครับนี่ กายครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ต้องใช้สวิงครับผม นี่ปลากายแต้มนะครับผม เลาะเสร็จหมดแล้วนะครับวันนี้ปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ มันก็พอได้อยู่นะครับพอมีตัวอยู่นะครับ หวานเจี๊ยบกระเสียว